เข็นคุณยายไปรำลึกความหลังที่ถนนสายวัฒนธรรมไทยจีน ชากแง้ว ชุมชนชากแง้วเป็นชุมชนที่ชาวจีนแต้จิ๋วอพยพมาอยู่กันเกินร้อยปี แต่เดิมชุมชนนี้เป็นชุมชนเกษตรชื่อหนองชะแง้ แต่พอชาวจีนแต้จิ๋วอพยพเข้ามาอยู่ ก็เลยเรียกว่าหลงฉังงิ้ว แล้วต่อมาก็เพี้ยนเป็นชากแง้ว และกลายเป็นชุมชนที่เจริญด้านการค้า ในชุมชนมีห้องแถวสำหรับทำการค้าถึง สามร้อย ห้อง มีโรงงานแป้งมัน แปด โรง มีโรงน้ำตาล และมีโรงฝิ่น ความเจริญของที่นี่เริ่มซบเซาลงเรื่อยๆ และมาสิ้นสุดที่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชุมชนนี้กลับมาเกิดใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตลอดสองข้างทางจะเต็มไปด้วยร้านค้า เมื่อเดินเข้าสู่ถนนคนเดินจะให้ความรู้สึกว่าเดินเข้าไปในชุมชนจีนเมื่อร้อยปีที่แล้ว ที่นี่เหมาะกับผู้อาวุโสที่เป็นลูกหลานจีนมารำลึกความหลัง รวมทั้งนักท่องเที่ยวสายคอนเทนต์ที่ชอบถ่ายรูปสถานที่แปลกๆ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวสายกินอาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่
แม่กินกระเพาะปลาไหม
จุดถ่ายรูปและพร็อพถ่ายรูปที่นี่มีเยอะมาก ใครชอบถ่ายรูปเหมือนเรามาที่นี่รับรองสนุกแน่ เราไปแล้วติดใจไปมาหลายรอบแล้ว ภาพในคลิปนี้ก็จะเป็นภาพหลายๆรอบที่เราไปรวมๆกันศาลเจ้าแม่ทับทิมและโรงงิ้วเป็นอีกหนึ่งจุดที่ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม วัฒนธรรมและประเพณีตามความเชื่อแบบจีน
ชาวไปกราบไหว้องค์พระแม่ทับทิมพระแม่กวนอิมแล้วก็ขอเชิญด้านในนะคะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยคือการนั่งรถลาก ดูจากใบหน้าคนนั่งก็น่าจะรู้ว่าสนุกขนาดไหน
มาพี่หลักมา
อยู่ด้านในนะครับ ตอนแรกนั่งรถลากก็ว่าสนุกแล้ว พอเปลี่ยนมาเป็นคนลากสนุกกว่า ทำกิจกรรมรอบตลาดใช้พลังงานไปเยอะ ตอนนี้ก็มาแวะเติมพลังที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเล ชื่อร้านมาจากฉายาของเจ้าของร้าน ที่เคยเป็นคนเกเรมาก่อน ก็เลยตั้งชื่อว่าร้านมาเล ผนังร้านร้านนี้ตกแต่งด้วยภาพในอดีตของครอบครัวเจ้าของร้าน ร้านนี้เป็นร้านยอดนิยมคนแน่นมาก ต้องรอคิว ระหว่างรอคิวเราก็เซลฟี่รอไป กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเสร็จ เดินออกมาไม่ไกลก็จะเจอตอกโรงยา ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดการเรียนรู้ จุดนี้จะเป็นซอยแคบๆ และมีบอร์ดเล่าความเป็นมา ว่าในซอยนี้มีบ้านปะปายและมีโรงฝิ่นของแปะที ตลอดทั้งซอยจะมีภาพวาดที่ฝาผนัง เป็นการเล่าเรื่องราวในอดีต เดินผ่านตอกโรงยามาประมาณ สามสี่ร้อย เมตร ก็จะเจอบ่อน้ำและโรงเตี๊ยม จุดนี้จัดเป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชน บะจ่างที่นี่ต้องถือว่าทำถึงและทำถูกต้องตามแบบโบราณ ก๋วยบะเป็นอีกหนึ่งอาหารที่หาทานยาก แต่มีขายที่ชากแง้ว ขนมกุยช่ายถือว่าใช้ได้แต่ยังแพ้แถวตลาดบ้านบึง เผือกหิมะร้านนี้วัตถุดิบดีเผือกร่วนและไม่หวานมาก อร่อย มาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังเก็บรายละเอียดไม่หมด แล้วเจอกันใหม่นะชากแง้ว